สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมมาพบกับผมช่อง PuenStyle นะครับ วันนี้ก็ผมจะมาบอกวิธีการร่วมกิจกรรมนะครับ ฉลองครบ 500 Subscribe สำหรับช่องผมนะครับ ผมจะทำการแจกเงินนะครับ 55M นะครับจำนวน 5 รางวัล แต่วิธีการแจกเงินของผมนะครับ ผมจะแจกเป็นของแทนนะครับ โดยจะให้ผู้ร่วมกิจกรรมนะครับ มาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ และคนที่คอมเมนต์นะครับ ที่จะได้รับสิทธิ์ก็คือต้องไปกด Subscribe นะครับ กดเป็นผู้ที่ Subscribe ของผมนะครับ แล้วก็ไปกด Follow กดถูกใจแฟนเพจผมใน Facebook นะครับ แล้วก็มาคอมเมนต์ไว้ใต้ description นะครับ ว่าต้องการอะไรนะครับ แล้วก็เม้นชื่อไปนะครับ แล้วก็เม้นเลเวลไปด้วยนะครับเผื่อบางทีอาจจะมีการปลอมแปลงกันเกิดขึ้นนะครับ ผมจะสุ่มผู้โชคดีโดยเว็บสุ่มคอมเมนต์นะครับ โดยให้เพื่อนๆนะครับ หาสิ่งที่มีราคาไม่เกิน 55M นะครับ เพื่อนๆต้องการ สมมติว่าเพื่อนๆต้องการชุดนะครับ นี่วันนี้ 70M ไม่เข้าข่ายนะครับ ให้เพื่อนๆหาชุดที่มีราคาประมาณไม่เกิน 60M 60M ผมก็ยังรับได้นะ เนี่ยไม่เกิน 60M เพื่อนๆก็บอกของนะครับ บอกราคา แล้วก็เม้นชื่อไว้นะครับ Server L นะครับ ย้ำนะครับว่า Server L ให้เพื่อนๆเม้นชื่อแล้วก็เม้นของที่อยากได้นะครับ มาในคอมเมนต์นะครับ แล้วผมจะทำการสุ่มผู้โชคดี แล้วส่งของไปให้นะครับ ทางที่ส่งของนะครับ เตรียมเพชรไว้ 10 เพชรนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เพื่อนๆมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ ผมจะทำการประกาศรางวัลใน 3-4 วันนะครับ ต้องรอดูคนคอมเมนต์ก่อนนะ ก็อยากให้เพื่อนๆมาร่วมฉลอง 500 Subscribe สำหรับช่องผมกันอีกนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะครับ